เอาเว้ยสัตว์เราเรียนมาก็เอาเลยเว้ยให้กู เดือดสัตว์ อยู่หลังคาเขาไม่อยากขึ้นไปเลย กาตายเยอะมาก อยู่บนหัวกูเลยเฮ้ย อยู่ข้างหน้าตัวนึง สวัสดีครับมีครูเกมเมอร์จุ๊บจุ๊บฟุ้งฟริ้ง นี่มาอยู่บนหัวผมผมไม่อยากขึ้นไปเลยครับโอกาสตายเยอะมาก คำว่าโอกาสใช้คำว่าไม่น่าจะรอดดีกว่าฮะแต่เราจะรอดูมัน นั่นไงมันมาแล้วไม่ต้องรอมันขึ้นแล้วแหละฮะ กำลังมา อ้อมผมครับ ตาย อู้ เอาว่ะ ข้างบนเริ่มร้อนรนแล้วฮะ เพื่อนด่าแล้วไม่มาช่วยกูเขาบอก ลงมาได้น้อง รอมึงมานานแสนนานแล้วไม่ลงมาสักทีสัตว์อ้าวเป่าเต่ามาครับท่านผู้ชม จังหวะนี้อ้าวโยนปืนทิ้งคุย ไปข้างบนนะทำไรอะ จะไม่มาจนผมอิ่มผมจะดิดนะฮะ ไม่อยู่ให้มันยิงหรอกครับอิ่มแล้วก็ไปแต่เขาจะอยู่ใช่ไหม บนหลังคาไม่หนาวเลยเพื่อนข้างบนอ่ะ ใครที่ดูอยู่ฝากแชร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งคนดูผมเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมแจกของนะครับแจกสไนอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมก็จะโดนลุมฆ่าครับท่านผู้ชม ขวามือผมคนหนึ่งกำลังจะปีนรถ วิ่งแบบไม่สนใจใครเข้าไปที่ห้องใน เข้ามาข้างหน้าแล้ว ตาย มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บนหลังคาเหรอ สวัสดีครับ3คนฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าคนดูถึง50ในวันนี้ผมจะจัดกิจกรรมแจกสไน1กระบอกนะครับ หรืออาจจะเป็นของแฟชั่นที่ผมได้มาจากงาน EXL แล้วไม่ได้เอาไปใช้นะผมจะแจกให้การ giveaway นะครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับสวัสดีครับ8คน 107แล้วฮะมีอันเดียวครับผมขอสะสมแล้วกันเนาะ ปฏิพล ง้ออะไรเฮ้ย โดนลุมอยู่เนี่ยเฮ้ยมาช่วยกูหน่อย เร็ว มาครับซ้ายผมน่าจะอยู่ห้องน้ำ เรียบร้อยห้องน้ำไอ้สัตว์ เหลือ6คนว่ะโอ้โหเสียใจอ่ะเข้ามาแล้วออกเนี่ยเสียใจร้องไห้เลยเนี่ย ใครวะ ใครในปฏิพลเนี่ยรู้จักกันด้วยเหรอนายคือใคร มาลุมผมอีกแล้วหนีเข้าห้องก่อน11คนแล้วครับโอ้โหสวัสดีครับ11คน เดี๋ยว จะบอกอีกครั้งนะครับว่าถ้าคนดูถึง50คนนะครับแล้วไม่ออกกันไม่ได้เข้ามาเพื่อเอาของเนี่ยเดี๋ยว ผมจะสุ่มนะครับหนึ่งในหนึ่งในนั้นนะฮะ แล้วก็จะแจกของให้นะครับไม่รู้จะเป็นอะไรไม่บอกครับผมแต่บอกได้เลยว่าเกินมูลค่า100แน่นอนนะครับ ฟุกไงฟุกไหนวะ ลาฟุกเหรอ ผมโดนไปแอปแอร์มันดูซิมันจะยิงผมหรือเปล่านะไปลองของบนหลังคามีครับถ้าผมวิ่งออกไประยะไกลมันโดดมายิงผมแน่ ทำได้แค่นี้ดีสุดคือหลบอยู่ในนี้ครับ เซิร์ฟอะไรล่ะครับใจเย็นๆใจเย็น ยิงหลังคาเลยเหรอ ก็ได้ฮะจัดให้ มันมีหลายตัวเดี๋ยวหน้าผมอะ มันมีไม่ได้มีตัวเดียวครับบนหลังคาครับมันมีหลายตัวฮะ ใจเย็นครับ โหน่าตัวหนึ่ง เฮ้ยนายไม่ลงมาช่วยเพื่อนอ่ะเพื่อนนายตายหลายคนแล้วนะอยู่แต่ข้างบนน่ะ มาครับซ้ายผม ไม่ได้ที่พวกนี้เนี่ย ยินดีเสียงตีนเขาได้หายไปแล้วฮะ ไปอย่างไว โอเค มันไม่มาฮะผมว่าเราจะอยู่สู้ต่อดีไหมถ้าสู้ต่อบอก1ครับไม่สู้ต่อกด2ครับไม่สู้ผมจะดิ้นละ เบื่อแล้วครับเกลียดมายืนรอมัน เวลาทำมาหาแดกครับ ผมไม่มีเซิร์ฟประจำครับผมเล่นไปเรื่อยครับเล่นไปเรื่อยๆครับไปทุกเซิร์ฟ ห้องน้ำตัวหนึ่งครับตอนนี้ เดี๋ยวมันมาลุมผมแล้วจะรอดไหมเนี่ยกู จะอยู่ข้างหลังคนหนึ่ง นั่นไง เฮ้ยมึงอะไรวะ ปีนไหมอะเพื่อนเงินซื่อๆเด้ ไหนวะ ตาย ในแคนมีคนมีเยอะมากครับถึงได้หนีมาเล่นคนเดียวครับผม เพราะมันเยอะจนผมรำคาญครับ มันเยอะเกินไปครับ พอดีว่าแคนผมไปแข่งที่ EXL นะครับแล้ว ได้รางวัลรองชนะเลิศที่2มาแล้วทีนี้ก็เปิดรับคนเข้ามาเยอะมากๆครับเยอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ทีนี้เล่นกันแล้วแบบว่าคือเข้าใจอารมณ์เด็กใหม่ไหมเด็กใหม่มันก็แบบนะครับภาษีภาษาครับ เล่นเอาแต่ตัวเองมั่งไม่ฟังเพื่อนห่วงของโดของนู่นนี่นั่นปัญหามันเยอะแยะก็เลย ว่ามาโซโล่ดีกว่านะ หนุกเพลินๆ เยี่ยแม่งยิงตายต่อหน้ากูเลย ไอ้ไม้เหมือนจะมาโค้ดครับ <coughs> โอเค DX อยากได้ นางดูด เออไปแล้วเด็กๆแล้ว เออ สวัสดี12คนนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาดูอย่าลืมแชร์นะฮะ วิวเยอะเมื่อไหร่จะมีกิจกรรมแจกของนะครับ มาว่ะ มาเยอะด้วย จะเอาจริงรอบนี้เหมือนคนจะลงของมาฆ่าผมฮะ คนละแคนคนละแคน เรามาแหลมเรามาแหลม แหลมแล้วมาแหลมแล้วมันถือโล่ว่ะ โล่เทพทูนั่นไงกูว่าแล้ว หลายตัว ใจเย็นพวกเรา มาโคด้วยว่ะ เอาว่ะ เรียบร้อยตาย หลังเข้า เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง สวัสดี19คนครับผม เก็บไปหลายตัวแล้วฮะอยากดิดมากเลยยิงแล้วเก็บของไม่ได้ครับเบื่อเซ็งยิงไปทำเพื่ออะไรฮะอยู่บนหลังคามันกักผมอยู่ข้างบนนะฮะ ไม่ผมว่าไปเก็บของมันดักอยู่ อุ้ยนั่นไง ดังแก๊ปอยู่ตรงนี้ฮะตัวหนึ่งแน่นอน ถ้ามีโล่ชาร์จแล้วครับบอกเลยนั่นไง โดนไอสัตว์ เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ อ้อมหลังแล้ว ไว้อู้เอาเรื่องว่ะ เด็กมันเป็นเด็กมันเป็น นี่เด็กมันเป็นไอสัตว์ตาย วู้ Lady kid you know มาอีกคน อยู่ห้องน้ำ อยู่หลังผมแน่เลย เห็นแล้วอยู่กำแพง มีหลายตัวด้วยรอบนี้ โดนถาโถมนะฮะทีนี้ สวัสดีครับ22คน อยู่แดงหนึ่งตัว ไม่หนีครับผมยิงให้ดูเลยเล่นเล่นให้พวกคุณดูไม่เล่นเพื่อมาหาของครับ ไงคำพูดดูดีไหม ผมมีโล่ผมจะขึ้นไปชาร์จบนหลังคาครับแต่ตอนนี้ไม่มีโล่อะ มันเล่นยากไปครับจะขึ้นไปชาร์จตัวโล่งๆอย่างนี้ กาดตายเยอะมาก วิ่งมันไปเลยให้มันจับจุดเราไม่ได้ วิตามินโดนโดไปแล้วครับน่าจะลงมาเก็บที่นั่นแหละ IMI ว่าอยากได้อะไม่กล้าไปเก็บ หลังเริ่มเล่ากันเองครับ บนหลังคา PD มันมีตู้แล้วก็มีโล่เทพทูอยู่เยอะมากเลยครับตอนนี้ นั่นมาโคมาสิ่งที่กูเกลียดที่สุดในชีวิต ผมไม่เคยใช้มาโคเคยครับ แต่หลังจากนั้นพอผมรู้ถึงว่ามันโกงเกินไปผมเลยไม่ใช้ครับแล้วมีคนมาถามผมเยอะมากผมก็ไม่บอกนะครับบอกเลยว่าไม่บอก ผมบอกแค่ว่าผมใช้เมาส์อะไรเฉยๆแล้วเขาไปตั้งค่ากันเอาเองครับแค่นั้นเอง แล้วทีนี้ผมก็โดนใช้ใส่ผมบอกเลยว่าถ้าผมไม่จำเป็นผมจะไม่ใช้มาโครนะครับไม่ได้ว่าผมจะเจอคนที่มันมาโกงผมก่อนนะ ตอนนี้เซิร์ฟ เฮ้ย เฮ้ยยิงคู พี่โอ๊ต on ยังไม่รู้ครับ เซิร์ฟเถื่อนเหรอครับตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วฮะ เซิร์ฟแท้อย่างเดียวครับเพราะผมติดแข่งครับต้องไปแข่งต้องเล่น เอาฝีมือจากเซิร์ฟเถื่อน ฮันนี่มาว่ะ เนี่ยของยังไม่เท่าไหร่เลยฮะ เดี๋ยวกระเป๋าตังค์เหมือนจะอิ่มอ่ะมัน drop เมื่อกี้ใน PD ฮะ ปฏิพลเหรอครับอันนี้เป็นเพื่อนผมจากใน clan ครับชื่อว่าลาฟุกครับ หรือว่าเรียกกันในฉายาว่า ฟุกกาก <laughs> ยาคือฟุกกากครับฟุกกาก นั่นเอง วันนี้เข้ามาดูกันนะฮะ ยุบดักที บนหลังคามันวิ่งไปไหนวะ ลงเหรอ ลงมาล่อกูบ่เนี่ย อุ้ย PD ห้องน้ำตัวหนึ่งครับผมแน่นอนบอกเลยแน่นอน เซ็กซี่บอยโอ้พี่บอยสวัสดีครับเซ็กซี่บอยใครว่าลืมชื่อละพี่บูมสวัสดีครับ กินน้ำรอนะ มาละไอสัตว์ แดกน้ำชื่นใจอยู่เลย นั่นทางค่ายพอดีล่อฮะฮันนี่ รู้ขนาดนี้ฮันนี่น้ำแน่นอนครับคงกะลูดนะฮะ เฮ้ยไม่มาคุณดิษเลยนะเว้ย บนหลังคาตุ๊ดจังวะโอ้มีตรงมีตู้โถดูดเก็บดูดเก็บไม่มาเราดิษแล้วนะ
อยู่ข้างล่างมึงก็มุดมึงอย่าบ่นที่รำคาญ
ขอโทษครับขอโทษครับไม่ตั้งใจครับขอโทษ มันด่าผมอะ <laughs> ตะเตือนตายตะเตือนตาย เดี๋ยวเราจะดิสกันแล้วฮะ ดิสเถอะฮะเสียเวลาครับ